สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่มีความฝันอยากเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือ สวัสดีท่านผู้ปกครองที่จะแนะนำบุตรหลานของท่าน สอบนักเรียนจ่าทหารเรือประจำปี 2565 ซึ่งสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ 1 ธันวาคม 2564 จนถึง 14 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นประกาศกรมยุทธศึกษาทหารเรือเรื่องรับสมัครบุคคล เพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือ ประจำปีการศึกษา 2565 ท่านดูคุณสมบัติของผู้สมัครนะ 1 คือสำเร็จการศึกษาหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือกำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 หรือสำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือกำลังศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 ของกระทรวงศึกษาธิการหรือเทียบเท่า 2. เป็นชายสถานภาพโสดอายุ 18 ถึง 20 ปี ก็คือเป็นผู้เกิดตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2545 ถึง 31 ธันวาคม 2547 เว้นแต่ผู้ที่เป็นทหารกองประจำการซึ่งจะครบกำหนดปลดเป็นทหารกองหนุนในวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 หรืออาสาสมัครทหารพรานหรือทหารกองหนุนที่สังกัดกองทัพเรือ จะต้องมีอายุไม่เกิน 24 ปี ก็คือไม่เป็นผู้ที่เกิดก่อน 1 มกราคม พ.ศ. 2541 ข้อ 3 คือมีสัญชาติไทยและบิดามารดาผู้ให้กำเนิดต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิด แต่ว่าถ้าบิดาของท่านเป็นนายทหารสัญญาบัตร มารดาจะไม่ใช่ผู้มีสัญชาติไทยโดยการเกิดก็ได้ หลักฐานการสมัคร 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 2. สำเนาระเบียนแสดงผลการเรียนรบ.ของสถานศึกษาที่แสดงว่าสำเร็จการศึกษาหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือกำลังศึกษาระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือสำเร็จการศึกษาหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือกำลังศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตร วิชาชีพชั้นปีที่ 3 ของกระทรวงศึกษาธิการหรือเทียบเท่า 3. เป็นสำเนาใบสูติบัตรของผู้สมัคร 4. รูปถ่ายสีหน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตา แต่งเครื่องแบบนักศึกษานักเรียน หรือเครื่องแบบทหารเท่านั้นและถ่ายไม่เกิน 3 เดือน ท่านใดสนใจที่จะสมัครก็เป็นการรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2564 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2565 ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ ที่เว็บไซต์ดังแนบไว้ด้านท้ายของคลิปนี้ ขอให้น้องๆและผู้ปกครองทุกคนที่มีความมุ่งหวัง ให้บุตรหลานของท่านเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือ สำเร็จตามประสงค์ทุกคน ขอบพระคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ